Look Lin สตูดิโอ พาไปพบกับร้านอาหารที่ขึ้นชื่อของอำเภอระโนด นั่นคือเคียงทะเลซีฟู้ด เคียงทะเลซีฟู้ดเป็นร้านอาหารริมชายทะเล บรรยากาศเหมาะสำหรับการพักผ่อนวันหยุดเสาร์อาทิตย์ พาครอบครัว พาลูกหลานมานั่งริมทะเล ที่นี่มีอาหารทะเล มีปู ปลา กุ้งสดๆ ให้ท่านได้รับประทานกันนะครับ
And so much worries you were holding inside of you. The scars and tears will dry up. You'll be fine, don't worry, babe. I'll light up the candles for you. I will say that my Christmas day is for you.
Hello?
ฝากกดไลค์กดแชร์กันด้วยครับ